สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 12 สิงหาครับวันนี้เป็นวันแม่นะครับ เพื่อนๆหลายท่านบางคนก็กลับบ้านนะฮะ วันนี้วันหยุดนะครับบางคนก็ กลับมาหลายวันแล้วนะฮะก็เตรียมกลับ บางคนนะฮะ ไปต่างจังหวัดนะฮะก็กลับมาทำงานนะครับ วันนี้ก็น่าจะรถติดพอสมควรนะครับตามเส้นทางตลอดทุกๆสายนะครับก็เตรียมดูแลเรื่องรถดีๆนะฮะช่วงนี้ดาว อังคารกับเสาร์นะฮะเขาเรียกว่าดาวคู่อุบัติภัยอุบัติเหตุนะครับมันยังคงอยู่แถมดาวจันทร์เป็น spark นะครับมันก็จะมีเหตุต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของภัยทางรถ ภัยทางการเดินทางนะครับเป็นพิเศษฉะนั้นเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็จะได้เตรียมป้องกันนะครับแล้วก็เตรียมตัวในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ ทีนี้ครับเพื่อนๆครับ ในช่วงจังหวะเวลานะครับ ของ วันหยุดแบบนี้นะครับ ดาวพระจันทร์ก็ย้ายด้วยนะครับ แถมพระจันทร์ย้ายเนี่ย ไปเจอดาวเสาร์นะครับเล็งดาวอังคาร เรื่องสำคัญข้อแรกอันนี้คือต้องเตือนก่อนนะฮะเรื่องอุบัติเหตุนะครับอันนี้ดาวมันค่อนข้างชัด ว่า ภัยนะครับทางทุกทางนะฮะจะบกเรืออากาศอะไรก็ตามใครที่เดินทางก็ safe safe เท่าที่ทำได้เนาะทำอะไรได้ก็ทำให้ดูปลอดภัยที่สุดนะฮะถ้าใครที่ขับรถช่วงนี้ต้องเช็ครถดีๆนะฮะเช็คเส้นทางดีๆนะฮะ ทางไหน ซ่อมหรือเปล่าหรือว่าทางไหน มีเขาปิดถนนหรือเปล่านะฮะแต่ช่วงนี้ เพื่อนสังเกตไหมว่าเขาทำถนนก็เยอะนะ พื้นที่แต่ละแห่งที่ไปนะฮะอันนี้คือส่วนตัวนะฮะรู้สึกเออไปไหนเนี่ยเขา เจอแต่เขาทำถนนนะฮะเหมือนกับรองรับ หรือเป็นวงรอบพอดีนะฮะก็โอเคครับฉันเช็คเส้นทางด้วยแล้วก็เข้าของใช้นะฮะระวังหลุดหายหลงลืมอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับ รวมถึงนะครับวันนี้ ดาวพระจันทร์ spark ดาวเสาร์นะครับมันเป็นคู่ดาว ที่เกี่ยวกับเรื่องของ หลุดหลงลืมข้อแรกและ เรียกว่าความลับเปิดเผยนะครับนี่ ใครที่ มี อะไรที่เป็นเหมือนกับความลับเนาะเรื่องส่วนตัวอะไรพวกนี้นะฮะบางทีมันจะหลุดออกมานะครับ ก็ระมัดระวังกันในเรื่องนี้ด้วยนะครับรวมถึง ในระยะนี้ มุมดาว <coughs> ป่วยไข้ไม่สบายนะครับก็จะมีด้วยนะฮะแต่เขาว่าหลุดหลงลืมเนี่ย มันก็มองได้ว่าเผื่อนเพื่อนไป พักนะครับหรือไปเที่ยวไปไหนก็ตามนะครับ ตรวจเช็คของดีๆนะในห้องนะฮะ บางทีชอบลืมนะครับนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะฮะ คนลืมกันบ่อยนะว่าไปนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้านะฮะ ลืมแขวนไว้ไม่ได้หยิบนะฮะหรือว่าบางทีไปกองตรงไหนนะฮะดังนั้นก็คอยเช็คตรวจนิดหนึ่งนะฮะก่อนออกจากที่พักนะครับโอเคนะวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับ แต่มีเรื่องเลขและสีมงคล เหมือนเดิมครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือ เลขห้านะครับเริ่มที่ห้านะฮะ เลขต่อมาครับคือเลขหนึ่งนะฮะอ่าเลขต่อมาคือเลขหกนะครับ เลขสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ เลขที่เลี่ยงๆนะฮะหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับคือเลขศูนย์นะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับคือ สีแดงนะฮะ สีต่อมาฮะคือสีม่วงครับ สีมาคือสีฟ้าฮะสีสุดท้ายคือสีส้มนะครับ ส่วนสีที่วันนี้มักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีเทานะครับรวมถึง เรื่องของ ทิศทางนะครับซ้ายขวา ถ้าเราต้องเลือกนะครับ วันนี้ก็เลือกฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายนะฮะ รวมถึงต่อมานะครับ ใน ข้อจำกัดครับในเรื่องของบนล่างนะฮะ <laughs> บางคนมี การคิดว่าเออ ถ้าจำเป็นต้องเลือกนะฮะอันนี้กรณีที่ใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกนะครับถ้าไม่มีอยู่ในสถานการณ์นี้ก็ไม่เป็นไรใช้ชีวิตตามปกติไปได้นะครับ วันนี้ให้เลือกด้านบนนะครับโอเคนะฮะซ้ายแล้วก็ด้านบนนะฮะถ้าจำเป็นต้องเลือกทิศทาง อะไรก็ตามนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามี เรื่องงามยามดีฮะทำกิจกรรมอะไรก็ตามวันนี้ต้อง safe safe เป็นพิเศษนะฮะ วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรถ้าเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งวินาศของดวงเมืองนะครับพระจันทร์ตำแหน่งตำแหน่งนี้ก็เรียกหินะจันทร์นะฮะ ไม่ใช่ เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ ใจคอหดหู่อ่าใจคอมันจะแบบ เหมือนกับคนนอนไม่พอนะฮะนึกออกไหมฮะนอนไม่พอมาหลายๆวันติดนะฮะ ใจมันจะวงเหวงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ แปลว่าคนจะเซนซิทีฟกันเยอะ คนจะ คำพูดคำจาอะไรนะฮะระหว่างกันบางทีมันจะ พูดทำร้ายใจกันได้ง่ายหรือพูดปกติแต่อีกฝั่งหนึ่ง รู้สึกมันเจ็บนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังวาจา ไปกระทบใครนะฮะภาษาปกติ แต่อีกฝั่งหนึ่งจะรู้สึกว่าเจ็บ หรือทำไมพูดแรงจังนะฮะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่า เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนะครับ เหมือนขับรถนะฮะ ขับไปขับมาปาดไปปาดมานะฮะบางทีก็จะเจอปัญหา คือออกมาทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันได้นะครับฉะนั้นอะไรก็ตามในช่วงนี้ เลี่ยงการทะเลาะเลยนะครับช่วง สองสาม วันนี้นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ขีดเส้นใต้ของวันนี้ไว้นะฮะเพื่อนๆเลี่ยงการทะเลาะ แล้วก็อย่าคิดมากครับ เขาว่าเซนซิทีฟอีกนัยยะหนึ่งนะฮะของของพฤติกรรมอาการก็คือคิดมาก วันนี้จะคิดนู่นคิดนี่นะฮะหรือว่าน้อยใจนะครับมีเรื่องให้แบบ น้อยใจนอยอะไรเงี้ยเออฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็จะได้ออก วันนี้หนักแน่นนะ ใครพูดอะไรให้เราไม่สบายใจ เราก็อย่าไปถือสาความนะ แล้วก็มองผ่านๆบ้างนะนะฮะช่วงนี้ต้องแบบอารมณ์ take care ดูแลคนใกล้ตัวด้วยอ่าแล้วก็เจอคำพูดอะไรที่ปกติเราอาจจะรู้สึกสะอึกหรือจุกกันนะฮะก็มองข้ามๆไปเลยนะครับนี่เห็นไหมเรารู้เพื่อเตรียมป้องกันนะฮะวันนี้เป็นจุดสตาร์ทของอารมณ์แปรปรวน ตัวเราเข้มแข็งแข็งแรงดีหรือว่ารู้ว่ากำลังอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะมีอะไรที่มันกระทบใจเรานะฮะ แล้วก็ คนใกล้ตัวเราบางทีเขาไม่รู้เรื่องนี้นะฮะฉะนั้น ถ้าอยู่ๆคนใกล้ตัวเราอารมณ์สวิงคำพูดไม่ดีหรือรู้สึกเซนซิทีฟกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็อย่าถือสาความนะก็ปล่อยๆผ่านๆไปนะครับ แล้วก็อีกประการครับระวังอย่างที่บอกอุบัติเหตุนะฮะ เราเลือก เส้นทางดีๆเลือกเวลาดีๆ หรือ ข้อต่อมาอย่างหนึ่งมันเป็นคู่ดาว ที่เกี่ยวกับความลับเปิดเผยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกแต่ว่าจะขยายความนิดนึงว่า ช่วงนี้นะครับใครที่มีความลับอะไรก็ตามจะหลุดได้ง่ายนะฮะหรือว่าใครที่ มี มันก็อยากล่วงรู้ความลับใครนะฮะช่วงนี้คุยไปคุยมาอีกฝั่งหนึ่งหลุดออกมานะฮะมันก็จะมาสไตล์นี่แหละ แล้วก็อีกประการครับในช่วงนี้ มันมีดาวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของคนหลอกลวงนะฮะหรือคดโกงนะครับอันนี้ก็ต้อง save เรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ดาวในวันนี้ที่ต้องเตือน ดาวพระจันทร์กับดาวเสาร์นะฮะมันเป็นคู่ดาวเรียกคู่พลัดพรากด้วยนะครับ คู่ดาวพลัดพรากพระจันทร์เลขสอง พระเสาร์เลขเจ็ดนะครับคู่นี้พอเจอกันก็เรียกว่าดาวคู่พลัดพรากนะฮะ ถ้าใครที่ ชอบลูกเบอร์โทรศัพท์เลยฮะอาจจะเคยผ่านตานะฮะว่าสองกับเจ็ดนะครับอยู่ด้วยกันแล้ว มันจะมีเหตุต่างๆที่เกี่ยวกับการแยกจากอะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อครับในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเราดูเฉพาะวันนี้ก่อนฮะวันสองวันนี้นะครับคู่พลัดพรากแปลว่าอะไรแปลว่าระวังอยู่ๆก็ทะเลาะกันแรงนะฮะ หรือแบบทะเลาะแบบแตกหักได้ง่ายนะครับแปลว่าช่วงสองสามวันนี้เพื่อนๆ คุยอะไรกับแฟนหรือคุยกับใครนะครับต้องใจเย็นๆแล้วก็พยายามอย่า เข้าไปอยู่ในสถานการณ์หรือบทสนทนาที่ มีเหตุให้ทะเลาะกันแน่ๆนะครับผมว่าเพื่อนๆเราจะรู้ว่า สนทนากับแฟนหรือกับใครก็ตามนะฮะเรื่องบางเรื่องนี่ ไม่ต้องพูดได้ก็เงียบนะครับนึกออกไหมครับบางทีมันมีบางเรื่องหรือบางประโยคที่ เมื่อพูดไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันยาวแน่นะครับโอเคนะเรารู้วันนี้มันก็จะมีหลากหลายอย่างเยอะนะครับเพราะว่า มุมดาว ผมดูว่ามันเป็นมุม ที่เกี่ยวพันกับเรื่องเจ็บตัวเข้าของเครื่องใช้บางอย่างสูญหายเสียหายพวกนี้ด้วยนะครับโอเคครับ วันนี้ใครที่ อยู่บ้านนะฮะก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่ใช่วันนี้คุณแม่พาแต่คุณแม่ไปทานอาหารนะฮะคุณพ่อด้วยนะฮะพาไปด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่คนละที่นะฮะก็อย่าลืมใช้โซเชียลในการคุยนะครับ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ ก็โอเคนะครับเรารู้ดวงล่วงหน้าเพื่อป้องกันนะครับ วันนี้ก็จะมี เรื่องของเดี๋ยวผมจะมีโอกาสเดี๋ยวจะทำฤกษ์นะครับมีเพื่อนๆถามเรื่องฤกษ์ ของเดือนกันยาแล้วนะ จะเอาไปทำอะไรที่พิเศษนะฮะส่วนตัวก็โอเคเดี๋ยวจะดูเรื่องฤกษ์ให้ไวๆหน่อยก็ดีนะฮะ โอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์เราตามสะดวกสบายของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะครับขอบคุณที่ support ช่องครับ ดูดวงสิบสองราศีครับ เฮ้ยลืมลืมลืม ทักทายยามเช้านะฮะเดี๋ยวลืมฮวงจุ้ยนะครับเออลืมเลยวางไว้ฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตนะฮะ ก็จะมีเรื่องเกร็ดฮวงจุ้ยนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะมีเรื่องเกร็ดอะไรเกี่ยวกับฮวงจุ้ยแบบพิเศษพิเศษนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆช่วงนี้รู้สึกว่ามีการตกแต่งบ้านหรือจะเอาของเข้าบ้าน ระยะหลังถามเรื่อง การเอาของเข้าออกหรืออะไรพวกห้องอะไรนะฮะช่วงนี้เกินมาเยอะฉะนั้นก็เลยอ่ะโอเค เปิด คอนเทนต์เรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะเผื่อมีอะไรที่เราปรับเปลี่ยนได้นะฮะก็ลองทำดูก็ลองไปฟังดูนะครับทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะฮะโอเคครับดูดวงต่อครับ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์กันนะครับเริ่มที่กรกฎครับ วันนี้กิจกรรมต่างๆนะฮะจะกิจกรรมกิจการอะไรก็ตามนะครับ วันนี้มันมีความคืบหน้านะครับในสิ่งที่ทำหรือมีผลสำเร็จนะครับในสิ่งที่ลงมือนะฮะ วันนี้ภาพรวมถือว่าเป็นวันที่ดีในมุมของการเดินทางนะครับเออแต่ว่าไปนะฮะเดินทางผลลัพธ์ดีแต่ว่า ดูเรื่องเวลาหน่อยนะครับอาจจะมีเรื่องเลทหรือว่า ทำอะไรที่เลยเลยเวลาของที่เราตั้งใจไปนะฮะแต่ไม่มีปัญหาอะไรครับปลอดภัยนะฮะ ข้อดีของวันนี้นะครับคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนมีคนช่วยเหลือ การพูดคุยเด่นนะฮะดาววาจาเด่นฉะนั้นจะจะพูดคุยเจรจา หรือจะติดต่อต่อรองนะฮะวานให้ใครช่วยเหลืออะไรก็ตามโอเคช่วงนี้วาจาพูดแล้วคนเชื่อฟังเชื่อถือนะครับ ค้าขายวันนี้มีโอกาสได้กำไรพิเศษนะหรือว่า มีโอกาสหมุนเงินได้อย่างที่เราต้องการนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมในช่วงนี้ ชาวกรกฎมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีแต่ว่าให้ระมัดระวังอย่างครับ ช่วงนี้มีอารมณ์น้อยใจนะฮะ ดาวพระจันทร์ คือดาวประจำตัวครับ โคจรในราศีมีนนะฮะเจอคู่ดาวเสาร์ด้วยนะครับ มันมีเรื่อง คนอื่นเอาความทุกข์มาให้ บางทีมี เรื่องอะไรที่ทำให้เราแบบเออรู้สึกแบบฟังแล้วเศร้าๆนะฮะอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบคนรอบข้างเอาเรื่องอะไรมาระบายหรือไปพบไปเจอหรือไปได้ยินนะฮะอะไรที่แบบโอ้หดหู่จังอะไรเงี้ยคือคือสิ่งที่พยายามรักษาอารมณ์ดีๆนะฮะแต่ภารกิจต่างๆวันนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายแต่เผื่อเวลาหรือว่าเผื่อเรื่องการเดินทางเท่านั้นนะครับเงินทองหมุนใช้ได้ครับ มีโอกาส ที่จะได้ซื้อของถูกใจหรือใช้เงินอย่างคุ้มค่านะครับมีโอกาสได้ รายรับที่น่าพอใจนะครับในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้คนราศีกรกฎช่วงนี้นะครับ เรื่องของการช็อปการซื้อการใช้อย่างได้อย่างที่เราต้องการนะฮะ แต่ซื้อของเช็คของดีๆฮะ อาจจะได้ของไม่ครบหรือของที่มีตำหนิเพราะฉะนั้นถ้าตรวจเช็คแล้วเราจะ save ตัวนี้ได้นะฮะ แล้วก็ความรักคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะโสดนี่คุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมีโอกาสที่ สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้เลยครับ คุยแล้วมีความสุขใจเป็นพิเศษ สบายใจพิเศษนะฮะเรื่องของความรักความผูกพันนะฮะคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดวงระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย ช่วงนี้ ระวังมีประเด็นหรือคุยกันแล้ว บางเรื่องคุยแล้วไม่เข้าใจนะฮะฉะนั้นวันนี้ถ้าต้อง คุยกับแฟนพยายาม คุยเรื่องสบายๆใจทั้งนั้นนะฮะเท่านั้นด้วยนะฮะ บางเรื่องบางทีวกกลับมาทะเลาะกันได้เฉยเลยหรือว่า มีบางเรื่องที่ทำให้อารมณ์หงุดหงิดกันได้เฉยนะฮะสังเกตตัวเองดีๆนะฮะในช่วงวันสองวันนี้อารมณ์กับแฟนมันจะมีประเด็น ทำให้หงุดหงิดกันได้ต้อง save save เรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสะอาดสว่างสบายตาครับร่างกายกลิ่นหอมนะครับเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ระวังป่วยไม่สบายนะฮะหรือว่า มีเรื่องให้เราแบบกังวลใจนะครับฉะนั้นมีเวลาให้หรือคอยจับตาดีๆเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาฮะชาวราศี สิงห์กิจกรรมภารกิจงานเดินหน้าถ้าใครทำงานนะครับ งานเดินหน้า ภารกิจต่างๆถือว่ามีดวงเออถูกต้องบอกก่อนนะครับว่า มีการเปลี่ยนแผนนะฮะ วันนี้จะมีการเปลี่ยนแผนระหว่างวันอยู่บ้าง ตั้งใจไปไหนทำอะไรที่ไหนกับใครเมื่อไหร่คือบางอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับฉะนั้นวันนี้ จะหยิบจับขยับขยายจะทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะโอเคทำได้แต่ให้รู้ว่า มันพร้อมที่จะมีปัญหาอุปสรรคแทรกด่วนเข้ามาเป็นระยะนะครับเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้เตรียมป้องกันไว้นะครับแล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะระยะนี้ ผมดูเรื่องของอารมณ์นะฮะอารมณ์จะร้อนอารมณ์จะแรงนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์เป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับวันนี้ดูโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหน้าที่การงานอะไรก็ตามเนี่ยก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนักนะฮะ ก็ระวังเรื่องของเวลานะฮะก็ระวังเรื่องของอารมณ์นะฮะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแผนบางอย่างนะฮะแต่วันก็รับได้นะครับในแต่ละเรื่องแก้เกมได้เสมอ ต่อมาเรื่องของการเงินครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวครับมารัวๆเหมือนกันนะฮะ ค่าใช้จ่ายบ้านครอบครัวคนในครอบครัวนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาคารสถานที่หรือว่า ค่าใช้จ่ายแทรกเสริมเพิ่มกว่าปกตินะครับเข้ามาของบางอย่างไอ้นั่นเสียนั่นพังนั่นหายเออเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรจุกจิกนะครับเข้ามา มันก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะช่วงหลังๆนะฮะแล้วรอบนี้มันก็มาอีกแล้วนะครับฉะนั้น อะไรที่ save ได้ก็ save อะไรที่ยัง save ไม่ได้ก็ต้องโอเคก็ใช้ไปนะฮะโอเคครับต่อมา เรื่องของความรักนะฮะ ถ้าเพื่อนๆโสดอยู่นะครับช่วงนี้เลี่ยงก่อน เบรกก่อนนะฮะอย่าเพิ่งคุย มีอะไรที่ ยังไม่ค่อย ชอบมาพากลนะฮะก็คุยถ้ามีคนคุยด้วยแล้วก็ฟังทั่วๆไปอย่าเพิ่งรีบลงหลักปักฐานอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ส่วนคนที่มีคุยแฟนแล้วนะครับดาวความรักในช่วงนี้ มุมดาวระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะ อาจจะมีเรื่องหรือมีประเด็นอะไรเล็กๆระหว่างกันอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแต่ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตแต่ว่าพยายาม เรียกว่าเลี่ยงการทะเลาะนะฮะอารมณ์เราหรือแฟนค่อนข้างสวิงเราก็ต้อง กอบกู้นะฮะอารมณ์หรือบรรยากาศนะฮะให้มันดีเสมอนะครับโอเคนะฝืนๆอารมณ์ตัวเองเพื่อให้บรรยากาศดีด้างบ้างก็ได้นะครับ ต่อมาสุขภาพร่างกายครับจุกเสียดแน่นท้องครับระวังวันนี้อาหารเป็นพิษหรือป่วยเพราะอาหารนะครับ ท่านในวัยสวครับ ระวังเป็นหวัดเป็นไข้ ความดันนะครับใครที่เป็นความดันเบาหวานไมเกรนนะครับช่วงนี้ต้องดูแลร่างกายเป็นพิเศษมันมีโอกาสที่จะปะทุเข้ามาได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้ลูกหลานบริวารหรือสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ มีดวงระวังป่วยไม่สบายหรือว่า มีเรื่องให้เรากังวลใจเล็กน้อยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ต่อมา มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ <coughs> ผมเรียกว่าเสน่ห์นะครับ เสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสดใสใบหน้าสดใสร่างกายกลิ่นหอมนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีกันย์กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้งานเด่น มีอะไรที่ต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องจัดการโอเคเป็นไปได้ด้วยดีนะครับราศีกันนี่เป็นหนึ่งในราศีที่ ใจสู้ แต่ว่าช่วงนี้ <coughs> แต่ว่าช่วงนี้นะครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังป่วยไม่สบายหรือไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับฉะนั้นร่างกายมันเหมือนกับหนืดฝืนๆหน่อยนะฮะฝืนๆตัวเองนิดนึงครับข้อดีของนี้คือภารกิจของงานทำได้ดีผลงานน่าพอใจมีข่าวดีๆที่รอคอย หรือจะต้องพูดคุยเจรจาเรื่องผลประโยชน์อะไรก็ตามจะประสบผลสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีแล้วก็ประการต่อมา มุมดาวเกี่ยวกับการเดินทาง มันมีการเดินทางระยะสั้นๆนะฮะจะไปไหนมาไหนแล้วก็ตามนะครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับการเดินทางเด่นนะครับ แล้วก็มีดวงของการอาจจะได้ไปได้พบได้เจอในสิ่งที่เราพอใจนะครับ วันนี้วันดีมีโอกาสได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานนะครับโดยรวมถือว่าเป็นวันที่เด่นถ้าใครทำงานผลงานดีครับถ้าใครไม่ทำงานวันที่มีความสุข ในเรื่องครอบครัวความสุขบางอย่างที่เราเห็นอาจจะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ทำให้เรามีความสุขกันเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือเป็นวันที่เด่นนะฮะ แต่เรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้อันนี้ต้องระวังนะฮะ ดาวอังคารดาวเสาร์ดาวจันทร์มันสัมพันธ์กัน ระวังปัญหาเชิง คู่ซับคู่ซ้อนนะครับอันนี้ต้องระวัง หรือ บางทีแฟนอาจจะพูดอะไรไม่เข้าหูนะครับหรือพูดอะไร ให้เราไม่สบายใจนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องหนักแน่น แล้วก็พยายามเลี่ยงการทะเลาะถ้าถ้าเลี่ยงได้นะ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็จัดเต็มไปนะฮะ <laughs> แต่ว่าเออเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเถอะนะมันเหนื่อยนะครับ เถียงไปเถียงมาสุดท้ายผลลัพธ์มันก็คล้ายๆเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะฉะนั้น ช่วงนี้เลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งได้ควรเลี่ยงนะครับ มันจะมีเหตุอะไรให้เกิดการยั่วยุให้เราอารมณ์เสียขึ้นมา โอเคนะครับต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับระวังภูมิแพ้ เป็นหวัด เป็นไข้ร้อนในนะครับ ส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับช่วงนี้ระวังโรคประจำตัวนะครับบางทีโรคประจำตัวมันรบกวนเรานะครับก็ safe safe ร่างกายเป็นพิเศษหน่อยนะครับ แต่ข้อดีผมยังเห็นเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเนี่ยทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษ มีอะไรให้เราชื่นใจนะครับเราจะเห็นพัฒนาการการเติบโต ของลูกหลานบริวารนะครับที่เติบโตขึ้นวุฒิภาวะดีขึ้น หรือ อาจจะเป็นเรื่องของการไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยกันมีความสุขเป็นพิเศษนะฮะผมดูว่าช่วงนี้ ไฮไลท์อยู่ที่ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง มีเวลาหรือว่ามีโอกาสทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนะฮะจะดีเป็นพิเศษนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆหรือใบหน้าแต่งหน้าสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมก็ได้นะครับจังหวะดาวช่วงนี้พยายาม หนักแน่น แล้วก็อย่าหูเบานะฮะบางทีมีคนพูดอะไรให้เราไม่เข้าหูหรือว่าพูดแล้วไม่สบายใจ พยายามตัดได้ก็ตัดนะครับสุดท้ายครับ เรามีดวงเกี่ยวกับที่เรียกว่าได้ทานของอร่อยหรือได้ไปที่เราอยากไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังน้ำหนักตัวขึ้นนะใครที่ห่วงเรื่องกังวลเรื่องน้ำหนักตัวโอ้ช่วงนี้แบบ ทานกระจายเลยนะต้องระวังนะฮะโอเคครับขอให้โชคดีครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีครับ เป็นกำลังใจให้นะครับเดินทางปลอดภัยนะฮะสวัสดีครับ